สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเมื่อวานนี่กับพ่อกับบ่าวไก่แวบๆแต่เขามา
วันนี้ก็มา
มามาเอาของเมื่อ
เออ
วันนี้ก็มา
วานนี่มาเอาของอยู่บริษัทเอ่อขนส่ง
เออ เมื่อวานนี้พ่อกับเราเมื่อวานนี้
อ๋อ
เรามาซื้อยาแล้วแต่เรามาเอาของ
เป็นเสื้อนวมก็มีได้เป็นคนในก็มี
ไอ้บอยเอามือให้เจ้าอ่อนซี่ได้อ้ายรอบก่อนนะ
คนละแบบ
เขาแบบบอกอืม
บ่อันที่ว่าเจ้าเอาไปให้ไอ้รอบแรกอะแม่
รอบแรกนะ
อันใดอันนี้บ่
เออแม่นแหละอ้าย
บ่
แม่นบ่
กาเค
แม่นบ่ก็แค่หาบ่แม่นแบบนี้
รอบแรก แม่นแบบนี้บอก
คนละแบบหมดแล้วรุ่นน่ะนะ
เออเบิดแล้วบ่แต่
เออ
แม่น
ว่าอันข้อยไปใส่นั้นพอดีเป๊ะนะ
แม่นตัวนี้มันสิเป็นรุ่นใหม่แต่ว่าก็แขคือกัน เออเออคล้ายๆแบบนี้แหละตัวนั้นน่ะตัวสีอันทะเลนี่แหละทรงเดียวเลย อันนี้ก็ชุดหนึ่ง
มันมีไซส์เดียวไซส์เดียวบ่เนี่ย
บ่มันมีไข่อ้าย
ก็ใส่มันใส่มันก็เอ็กซ์
มี M X L บ่
แอลเป็นเนาะ เอ็กซ์แอล
แม่นแม่นซ้ำนี่
ยังได้ยังน้อย
กับกับซ้ำนี่
ถามมึงเด้ออ้าย
มีเสื้อนี่อยู่
เสื้ออะไร
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ตัว
อืมบ่มีเบิ่งให้ให้เอื้อนเพิ่นเนาะ
มันมันอ่อน
เท้า เฮ้ยแบบนี้มีอยู่เสื้อ
แบบนี้บ่
ของผู้หญิงผู้ชายใส่ใส่
บ่มียิง
ใส่เองบ่
ผู้หญิง
มียิง
ผู้หญิงใส่
แม่นแบบนี้แหละ
แบบนี้บ่สี
อันก็พอมีกะแขนะทีแหละ
ยังไงยังง้อ
ไป
ฮะ
กันเลย
อะไรจื่อบ่ได้บ่นาดู
ตัวนั้นเท่าใด
โอ้หมูซิงบ่
ตัวนี้สี่ร้อย
ไปซะ <laughs> ไหนยังเสือบ่
ถามเฮายังมีมีสองสีไหน
มาสิเสื้อ
มันเสือ
มีสองสีเท่านั้น
แบบไหน
มันสิเป็นเสือ
เอ้าหาเบิ่งเอา
มีป้าย
เสื้อยืดหรือเสื้อแขนยาว
มีหนามาใหม่พวกแขนยาว
ถ่ายคลิปบ่
เอฟ ซีนะอ้ายเบิ่งได้ทำได้หยัง
ฮะ ไหนยังเสื้อแบบใดแขนยาวบ่
เดี๋ยวคือบ่เขามาถ่ายให้เราเบิ่งมีหลายหนา
แขนยาวแบบนี้บ่หรือแบบนี้
มันมีสีขาวมีบ่
เห็นไหม
สีขาวน่าน่าน่าจะมีแบบอื่น
ลองเอาก็ได้
แต่ว่าป้ายเดียวพวกกาแขก็มี
ปิ๊ง ปิ๊งมามาขายเสื้ออ่านเถอะ
มีหลายหนา
นี่ขายให้เรา
หน้านั่นที่ว่า
เบิ่งให้เราเบิ่งเลือกเบิ่งก่อนได้
เอาว่าดำก็งาม
ไอ้บอยเราเราเลือกแล้ว
ฮะ
เราเลือกแล้ว
สีดำนี่เท่าใด
ก็ส่วนอากาศหนาวแล้ว มันลมเนาะก็ต้องใส่เสื้อแขนยาว
เอาเขาขายนะสี่ร้อยตัวนี้เอาสามร้อยแปดก็ได้อะ
ไอ้บอยคือใส่มิดชิดแท้หนาวว่ะ
จะได้หลากสีแหม
ปิดหน้าปิดตายันแม่ค้าเอิ้นใส่
เออ
เอ้ยใส่ถุงเพิ่นให้สามร้อยแปด
เนาะแม่กันหน้าห้างมาหอดบนนี้อ่ะ
นี่ฮะก็บ่ฮอด
เออจากแบบนี้นี่เราตัวใหญ่บ่
เอ่อ ยังบ่รู้ว่าเจ้าของใส่อันใหญ่ส่ำใดหั้นน่ะ
เออ
<coughs> เออ
ตัวลองหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่งก็มาเด้อลองดู เอาช่วยหนึ่งก็ได้ตัวนี้เป็นตัว
โอ้อยู่บ้านเฮาแฮ่ง
เป็นได้หยังน้อสาว
อันสีขาวตัวนี้หมวกนะ
ทั้งหนาวทั้งลม
เออ
เฮ้ยเสือแขนยาวบ่
ลมแฮงอะนะ
มักลิง
อยู่บ้านเราลมแรงแล้วเนาะ
อืมช่วงนี้มันต้อง ใส่เสื้อแขนยาว
โอ้นี่นะ
ใส่อ่า อันนี้มันเออใส่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ใส่ได้ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล
อืม เอาตัวใดวะ ยังมักแล้ว จักหน่อยวะอ่ะ
นี่ตัวนึง
ตัวนี้วะ
เด้อ
ไหนหมี ตัวนี้ ใหญ่อยู่ ว่างเราได้ในเรื่องนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจังจัดเออเดี๋ยวจัดออก
เอาน้องแต่
บ่น้อยโพดบ่
เออใส่กับอันตัวเทียนเอามาให้แล้ว
พอดี
ก็พอดีอะนะแต่เป็นคนที่บ่มักใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆนะใส่พอดีอันพอดีโตแบบ
แม่นโตอันมันสิพอดีตัวนี้นะเพราะว่าแม่นอะไรนี่นะกับกับตัวก่อน
แต่มันสิใหญ่กว่าตัวนี้บ่
บ่ได้น้อยได้ตัวนี้ อันน่ะไซส์มันน่าจะซ้ำกันกับตัวเอาเมื่อตำอิฐนะซ้ำซ้ำนั่นแหละตัวนี้นะพวกนี้นะ ตัวตัวนี้สิเป็นใหญ่กว่าตัวตะกี้ตัวเอาเมื่อ
บ่บ่อันว่าอันเสื้ออันไอ้ที่มีหมวกไหม ตัวนี้กับอันนี้
เบอร์เดียวซ้ำกัน
ส่ำกันบ่กับตัวนี้
โดยแม่และอ้าย ประมาณใส่ L นุ่งได้เฮา ใส่ L น่ะ
ลองมึงเนี่ย
มันนุ่งก็สิบ่ใหญ่แฮงปานใดใดแบบผู้ที่นุ่งแบบผู้ที่หาทุนหน่อยหนึ่ง
ลายนี่ก็งามนี่แหม
งามเนาะ
เป็นคนมัก ใส่สีขาว คันสีอื่นก็บ่ค่อยสีมืด
เลือกแต่เหิง
ๆเมา
เป็นคนมักสีขาวเราอะ
เอ็กซ์ แอล
ตัวนี้ได้ไหมคะ คือเนาะ อะไรนี่เดี๋ยว
ตัวนี้มีไซส์มีเบอร์เนี่ย
มันมันมีลาย
มี S มี L มี A M
ใส่
สองวอร์ม
เอาลายไหน ตรงนี้
อันนี้มันตัวนี้ สาม เอ็กซ์ ใหญ่กว่าตัวนี้หน่อยหนึ่ง
จำได้เลย
เอาจากโตมาเบิดหาแล้วติ
<laughs> เมื่อวานนี้ไอ้มีขึ้นมาผู้เดียวเมื่อวานนี้
เอาของ
เออหาผู้ใดของ
บ่ได้
เห็นอยู่ร้านขายยา
เออเสื้อที่มึงให้กูมื้อนั้นน่ะกูยังหาบ่เห็นอยู่จักมันอยู่ไส
สิมาเปลี่ยนบ่
อืม
เออ
เอาไว้ซะ
กูปาไว้ในเตียงอยู่นอกแล้วกูลืมเก็บ
เออ
ลืมเก็บแล้วกูอั่นแล้วกูบ่เห็นเลยจักมันอยู่ในไสเดี๋ยวนี้
<laughs> คันใส่บ่พอดีก็เอามาเปลี่ยนนะ
พอดีอยู่เนาะตัวนั้น
มันมีแต่แค่สีพวกนี้บ่สีอันเสื้อนี่
ก็แค่นี้ว่า
เออมีสีขาวสีอันนี้สองสามสี
แบบนี้ก็งาม
เนี่ยพวกนี้เนี่ยสีขาว
สีขาวได้แล้วมีประมาณนี้แหล้วเนาะ
ตัวนี้บ่มีกา
เอออันนี้มันสิผ้าหนาเนาะ
เออตัวนี้ขาวนุ่มเฮาหายบ่อยมื้อนั้นเรามาเปลี่ยนตัวใหญ่ตัวนี้
อ่าต้องเอาสามตัวเอาตัวเดี๋ยวเอาตัวใหญ่นะมึงนะ
อุ๊ย
ของกูน้อย
เอาง่ายมาแล้ว
เออเห็นแวบๆมีสีอันนี้สีเขียวบ่เนี่ย
คือเขียนบ่แม่นกาแคะ
เออใช่
อืม
ใช่แค่นั้นเองเนาะ
ตัวนี้บ่มีกาตัวนี้
ได้แล้วเหมาไปสามตัวแขนยาวเลย
สามตัวน่ะ
<laughs> เพราะว่าอันเสื้อแขนยาวบ่ค่อยมีใส่ดอกมีแต่เสื้อ
เออ
นี่
อันนี้อ้ายเอา
นี่สีขาวตัวนั้นเราอุ้มไปในงามเลย
งามจังเอา
นี่
อืม
เสื้อกีฬาบ่ทั้งนั้นนะ
แม่นอ้ายเสื้อกีฬาเอาบ่ปิงมาใส่ถุงง่ายเข้าทางนั้นก็ได้
ได้แล้วพี่น้อง
ได้เลยพี่น้อง
ตัว
สามตัว
ซ้ายซ้ายตัวหนึ่ง
สีขาวนี่ไง
เออหากู
<laughs>
บ้า <laughs> ไปเอาใหม่เลย
โอ้ยตัวน้อยๆนี่น่ะแถมแขนสั้นๆนะ
เออเฮาเฮาก็ว่ามันน้อยนะมีไผมักอันนี้บ่
โอ้สไตล์ของมัน
เป็นคนตัวเล็กๆก็เลยไม่ใส่ตัวใหญ่
คันคันใส่ยังบ่มักแล้วก็มาเปลี่ยนโลดอ้าย
แบบนี้บ่ที่กูใส่นะ
อืม
ฮะ
อืมอืมนี่มีสองสีอันนี้
เออมันใส่ได้สองด้านน่ะ
เจ้า เออเจ้าของเจ้าของเนี่ยอู้เห็นบอใส่แล้วชื่นใจมากเลยคุณหมอ
ใส่ แต่ว่าเสื้อ
เออ
แต่ดีนะเสื้อแนวเนี้ยมันสามารถใส่ได้สองด้าน
ชอบว่ะ ก็เลยว่าจัดจัดให้ผมสักตัวสิ ได้เพิ่นว่าเดะชอบสีไหนล่ะ
อืม
จักว่าบ่มักบ่รู้ว่ามักสีใด
เมื่อกี้อันอันนั้นร้านร้านเอื้อยเราเด็กน้อยน้องมิมิไปซื้อนะ
หึ
ร้านเอื้อยของเฮือง อันนั้นก็
เออพาไปเฮ็ดงานบ่ไกลพาไป
เออ เออเลาว่าผู้หญิงเลาอะ
อันนั้นได้
เอื้อป้าเราอะเออ เขาว่าโทรถามป้าเราผู้หญิงผู้ชายเอา
อืม
ชื่อมิมิเราอะโอ้ฟังแต่ชื่อก็รู้แล้วเป็นผู้หญิงเลาอะ
มี
ร้านประจำกูนี่
เพราะ
อือ
เออ
เออปกติเราซื้อแต่ร้านนั้นเนาะซื้อเสื้อผ้าเล็กน้อยนะแม่
อืม
เอื้อยของเฮืองนี่แหละ
เออบ่ได้จักแหล้ว
เออ
เออ มันเป็นคล้ายๆแบบ
เออแท้ๆหรือบ่ใช่
อ่ะแบบห้องนุ่งนี่แหละ
เออแท้ๆติ
เอาแต่สีขาวบ่ แต่สีดำนี่ สีดำนี่แล้วแบบห้องนุ่งนี่แหละอันนี้
เปิดเบี้ยเบี้ย
นุ่งม่วนเป็นผางามผางานว่าวตัวนี้เป็นผาดีเลย
อ่า ปกติเราขายสามร้อยอ้ายเราลดให้เจ้าตัวละสองร้อยห้าสิบ พิเศษสามตัวเลย เจ็ดห้า
ชุดละห้าสิบ
เป็นร้อยห้าสิบ
ได้แล้ววะ ไปแล้วเสือน่ะ
เอาไปแล้ว
เออ ขอบใจหลายอะ
เออ เห็นแวบๆคล้ายๆคุ้นอยู่นะเห็นในคลิปจักอยู่ร้านใด
เออ
มาก็แต่ละเทื่อก็แนมหาอยู่เดะ
เออเออ มามาหาน้องเยี่ยม
สบายดีไปเลย
ได้แล้วบ่มิมิ ฮะ
สบายดี
อ้าวเขาจับใส่กระเป๋าเขาเด้อ อืม
เสื้อกันหนาวเสื้อ
ไม่ใช่ของอันนั้นอันนี้มันน่ะ
ลูกค้าจะประจำเจ้าบ่ไปเย็น
แต่ว่าซื้อ
เราเคยมาซื้อเจ้าประจำ
แต่ว่าซื้อมา เออสองชุดแต่ว่างบมัน
เออ อ้ายเราเลย
ร้อยแล้วแต่เออ
เอ้ออ้ายเรา
สองสูตรก็เลือกเอาไหม อืม
บ่แก้ แก่ภาษามัน
อันนี้บ่ได้นะบ่ต่างหากบ่นะ
บ่แกะใส่เลยบ่
อืม
ตัวนั้นบ่เอาบ่
เสื้อแขนยาว เด็กน้อย
เริ่มหนาวแล้วเนาะ ลมแรงบ่อยู่บ้านเรา
ว้ายลมญี่ปุ่นกลุ่ม
อืม
อืม
นี่บักโป่ง
กระโปรงบ่ถ้า
โป่งเลยเนาะเอาเงิน
ไปยันมีอยู่กระโปรงน้อยๆของเรียนน่ะ
จะไปหาหน่อย
กระโปรงใส่เฮียน มีแต่สีสี มีแต่กระโปรงนะ ตอนโทรได้มันแค่ซื้อ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งก็ได้ ซื้อไปให้
ถอดออก
อย่า
แก้ออก
อย่าแก้ อ๋อ
ถอดออกบ่
อันนี้มึงอัน
บ่ถอดออกบ่
อันนี้ซื้อจ่ายก่อนบ่หรือในไหน ที่เลือกของมัน
เอาเนี้ย เอาเนี้ย
เออครับตัวนู้นตัวนี้ ในจักสูตรนะ
อ๋อบ่มีเอามีคนมาจ่ายมา
เสียนี่
<laughs> เจ้าถือแล้วอะ
สรุปแล้วอันนี้นะของเอื้อย
โอเคพี่น้อง
มันสุดนะ
ก็ขอมกขอบใจเอื้อยกับอ้ายหลายๆเนาะที่มาอุดหนุนร้าน
ตัวนี้นะ
อันของเอื้อยนี่
อันนี้ก็สิเป็นร้านของอ่า
สองสุดนะ
ป้าเนาะ
อืม
ก็คือเอื้อยของดาวเรืองนี่พี่น้อง
นี่มันเอาสูตรตัวนี้บ่นี่
ไปกันเด้อเอื้อย
อืม
ไปเด้อมิ ขอบใจหลาย
โอ้ยสบายดี
สวัสดีพี่น้อง ได้ปะ
คือห่อนมันสู
<laughs> ตามสบายโลด
เออเสือนะกูน่ะกูกูน่ะยังได้แบบนี้แบบมีสิทธิ์
เออ
แบบมีสิทธิ์เลยนี่นะ
อืม
อันแบบว่าแบบบ่มีสิทธิ์นะกูบ่มักอึดอัด
เออมันมีเสียงมันถอดง่ายเนาะ
อืม
เออ คือของไอ้มีเอาไปอันตัวสีขาวน่ะสวมเนี่ย
อืมสอง
เนี่ยเออ
มันก็จับดอก
เอา นี่นะตัวหนึ่ง
โซฟามันสึกไปกองกองหอยยางเว้นใจอันผา
บอกว่าไม่เสือ เออที่มีลายสี
ตัวเท่าไหร่เธอ
โอ้ตัวนั้นละสี่ร้อยห้าสิบ
อืม
อืมมันมีตัวหนึ่งสามร้อยสามอันเดียวอันนี้สองร้อยกว่า
อ้ายบ่ถอดเลยเว้ย จะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
โป่งหนูน้อย
ฮะ จะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ฮะ
บ่ฮู้มันบอก
แม่รู้ว่าเสือนี่ครับ
ไปแล้วพี่น้องไปก่อน